หุ่นแบบนี้อยากกินของห้าสิ่งนี้ หลายคนคงคุ้นเคยกับการกินนม แล้วเชื่อว่าการกินนมนั้นทำให้สูง ในนมนั้นมีสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบ ยิ่งเฉพาะคนเป็นไทรอยด์นี่ต้องเลี่ยงเด็ดขาดของทอดก็มันอร่อยเข้าใจ แต่ในของทอดนั้นนอกจากจะมีน้ำมันแย่ๆอยู่เต็มไปหมด เพราะเราไม่รู้ว่าเขาใช้น้ำมันแบบไหนในการทอดบ้าง น้ำมันที่เกิดจากตัวมันเอง ก็ทำให้เกิด high calorie พวกขนมซองต่างๆ เหล่านี้ สารกันบูดไร้ประโยชน์ กินไปเยอะๆเนี่ยมีสารที่ก่อให้เกิดเป็นมะเร็งได้ง่ายๆ เลิกกินซีเรียลเป็นอาหารเช้า มันอาจจะสะดวกแล้วเราคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่แท้จริงแล้วมีสารเคมีอยู่ในนี้มากมาย บางยี่ห้อนั้นถูกค้นพบว่ามีสารไกลโฟเลตซึ่งสารไกลโฟเลตเป็นแหล่งให้เกิดมะเร็ง อืม มันน่ากินแต่เหล่าเบเกอรี่ทั้งหลายเหล่านี้ นอกจากจะเปี่ยมไปด้วยน้ำตาลมากมายหลายแบบ น้ำตาลและแป้งกว่าจะผ่านกระบวนการมาเป็นเบเกอรี่หนึ่งชิ้น ไม่ดีต่อสุขภาพและอาจจะทำให้เกิดโรคหลายอย่างตามมา